และแล้วเราก็มาถึงพระธรรมตอนที่ยาวที่สุดครับพระธรรมตอนที่ยาวที่สุดคือพระธรรมสดุดี119ครับ ทำไมต้องยืดยาวขนาดนั้น ท่านที่รักครับ มีเหตุผลว่าทำไมพระธรรมสดุดี119ถึงยาว เพราะว่า ในเนื้อหาของพระธรรมสดุดี119ทุกข้อนะครับ เป็นการกล่าวถึงพระวจนะ ภาพรวมทั้งหมดเป็นการยกย่องสรรเสริญพระวจนะของพระเจ้าครับ ท่านที่รักครับ พระคัมภีร์ทั้งเล่ม110สดุดี119ยาวที่สุดเพราะ เน้นย้ำ คุณงามความดีของพระวจนะพระเจ้าทำไมเป็นอย่างนั้นครับ ท่านที่รักครับถ้าเราเห็นคุณค่าของพระวจนะพระเจ้าเราจะรู้ว่าพระวจนะของพระเจ้านี่แหละครับทำให้เราเติบโตทำให้เราเข้มแข็งทำให้เราสามารถเผชิญทุกอย่างได้รวมทั้งทำให้เรามีความบริสุทธิ์จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยครับนั้นพระวจนะพระเจ้านั้นในพระธรรมตอนนี้นะฮะ อาจจะเรียกว่า พระธรรมก็ได้อาจจะเรียกว่าพระโอวาทข้อบังคับกฎเกณฑ์กฎหมายพระมาลาคาพระสัญญา วิถีพระบัญญัติพระดำรัสของพระเจ้า ทั้งหมดนี้จะเป็นการกล่าวถึงพระวจนะพระเจ้าทุกข้อครับ ทุกข้อจริงๆ และท่านที่รักรู้ไหมครับว่าพระธรรมตอนนี้แบ่งออกเป็น22ตอนครับ และในแต่ละตอนนั้นครับ มี8ข้อฮะ และทำไมต้องมี22ตอนเพราะว่าในอักษรพยัญชนะของพระธรรมของฮีบรูนั้นมี22ตัวครับ ไล่ไปครับตั้งแต่อาเลฟนะครับเบตกิเมลจนถึงตัวเทาฮะถ้าเปรียบเหมือนพยัญชนะไทยก็คือกอไก่ขอไข่จนถึงฮอนกฮูกนั่นแหละครับ ท่านที่รักครับทำไมเขาถึงเรียงแบบนั้น เพราะในสมัยพันธสัญญาเดิมนะครับคนยิวนะครับให้ความสำคัญพระวจนะจริงๆพี่น้องรู้ไหมครับว่าเด็กๆใน ของคนยิวนะครับ เขาจะมีการให้มีการท่องปากเปล่าครับ ท่องพระคัมภีร์ปากเปล่านะครับเด็กทุกคนจะมีความจำได้ฮะ ปฐมกาลอพยพเลวีนิติกนวิถีนะครับ5เล่มแรกธรรมบัญญัตินะครับ เบญจบรรณนะ คนฮีบรูนะคนยิวนะครับ จำได้นะครับมีวิธีการท่องของเขา และในพระธรรมสดุดี119เราก็เห็นวิธีการท่องของเขาก็คือเขาเรียงตามลำดับ พยัญชนะครับทำให้พวกเขาสามารถจำได้ครับโอ้ท่านที่รักครับนี่เป็นสิ่งที่อัศจรรย์จริงๆขอบคุณพระเจ้าครับ พี่น้องที่รักครับ เราก็ยังอยู่กันในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบ1รอบใน1ปีนะครับ พี่น้องครับแล้วก็ผมครับ Thanon Sophonwisan ได้รับใช้พี่น้องในทุกๆวันนะครับที่จะสรุปพระวจนะพระเจ้าในแต่ละบทแต่ละตอนให้พี่น้องได้ฟังได้มีข้อคิดกันและในวันนี้ครับพระธรรมสดุดี119นั้น วันนี้เราอ่านกันนะเป็นข้อเป็นตอน วันนี้ก็ถึงตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อ72ครับ พี่น้องที่รักครับ เราไปดูกันแต่ละตอนนะครับว่าแต่ละตอนนั้นมีความพิเศษนะครับและมีความดีเลิศของพระวจนะพระเจ้าอย่างไรกันบ้างพี่น้องที่รักครับหากเห็นว่าการสรุปพระวจนะนี้มีประโยชน์และเป็นพระพรต่อพี่น้องของพวกเรานะครับ แชร์กันไปครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube นะครับพี่น้องเป็นพระพรร่วมกันครับเพื่อพวกเราจะรักและใส่ใจในพระวจนะเหมือนดังที่พระธรรมสดุดี119นะครับยกย่องครับ เราเริ่มต้นกันในพยัญชนะตัวแรกของภาษาฮีบรูนะครับก็คือตัวอาเลฟ พยัญชนะตัวแรกนี้ได้เน้นถึงความสุขครับ ผู้ที่เป็นสุข คือผู้ที่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า ท่านที่รักครับเราทุกคนอยากมีความสุขอาเมนไหมครับ เราอยากเป็นสุขเราอยากมีความสุขครับในพระธรรมตัวนี้บอกว่า บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า เราดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้าใช่ไหมครับไม่เพียงแต่การเชื่อฟังเท่านั้นแต่เรานำพระคำของพระเจ้านั้นเข้ามาในชีวิตของเราและประพฤติตาม และด้วยเหตุนี้ครับ ในพระธรรม ตอนนี้นะฮะ ในข้อ1ถึงข้อ8เนี่ยนะครับ ผู้เขียนเองก็ทูลกับพระเจ้าโดยตรงว่า ขอให้เขาเข้าใจพระวจนะ และเชื่อฟังทุกถ้อยทุกคำครับ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อจะได้ไม่ทำบาปกับพระเจ้าครับ ท่านที่รักครับนี่คือสิ่งที่ เราทั้งหลายจะต้อง รักษามาตรฐานกฎเกณฑ์ของพระวจนะพระเจ้าให้อยู่ในชีวิตของเราครับ นะ ในพยัญชนะตัวที่2ครับคือตัวเบ็ดฮะ ตัวเบ็ดคือตั้งแต่ข้อ9เป็นต้นไปฮะ เริ่มต้นครับบอกว่าความรู้ในพระวจนะพระเจ้าเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ป้องกัน อะไรป้องกันตัวเราจากการทำบาปครับ เราไม่ทำบาปกับใครครับหนึ่งกับพระเจ้าครับกับพี่น้องฮะ และไม่เพียงเท่านั้นครับถ้าเราอยากจะได้ความรู้ในพระวจนะให้มากขึ้น ท่านที่รักครับท่านไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากใครได้ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ชี้บอกทางเราครับถ้าท่านอยากรู้มากให้ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าขอให้พระเจ้าทรงเมตตาสอนเราครับ เพื่อเราจะได้สามารถเข้าใจพระวจนะพระเจ้าได้ เมื่อพระองค์ทรงสอนเราทำให้เราทำไมฮะใคร่ครวญตรึกตรอง และเมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะสามารถนำพระวจนะนั้นไปบอกต่อเล่าต่อให้แก่คนอื่นได้เพื่อจะได้มีความรู้ที่มั่นคงแม่นยำเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเข้าใจพระวจนะพระเจ้า ถ้ารักพระวจนะพระเจ้า จะทำให้เราร้อนรนครับกระตือรือร้นในการปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าครับ พยัญชนะตัวที่3ครับคือตัวกิเมลครับ ก็คือตั้งแต่ข้อ17นะฮะ17ถึงข้อ24ครับ ได้พูดถึงบรรดาผู้รับใช้พระเจ้า เริ่มต้นมานะครับผู้เขียนขอความโปรดปราน ของพระเจ้าไปยังบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าเพื่อให้ผู้รับใช้พระเจ้าอย่างพวกเราเนี่ยนะครับมีชีวิต และยึดถือพระวจนะพระเจ้าถ้าผู้รับใช้พระเจ้า ไม่มีชีวิตโดยการยึดถือพระวจนะพระเจ้าผู้นั้นก็ไม่สามารถปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้ครับ ท่านที่รักครับ การที่เราจะเข้าใจพระวจนะพระเจ้าได้นั้นนะครับ ต้องพึ่งพาพระเจ้า ผู้เขียนเองนะครับบอกว่าขอพระเจ้าทรงเบิกตาเขาขอพระเจ้าทรงให้เขาเห็นสิ่งอัศจรรย์จากพระธรรมของพระองค์ นะครับ ดังนั้นเมื่อเขาเห็นแล้ว เขาจะบอกว่าจิตใจของเขาจะมีความเร่าร้อนครับและนึกถึงพระวจนะพระเจ้าตลอดเวลา นะครับ นึกถึงกฎเกณฑ์ของพระเจ้าตลอดเวลา ครับ เมื่อนึกถึงกฎเกณฑ์ของพระเจ้าตลอดเวลาแล้วเขาจะรู้ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงจัดการกับคนที่มีความเย่อหยิ่ง คนที่หลงเจินไปจากพระวจนะพระเจ้าครับ นั้นการทรงนำของพระเจ้า ทำให้เขาเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าไม่ประมาท และจะรักษาพระบัญญัติพระโอวาทของพระเจ้าไว้ตลอดเวลาครับ นั้นคนที่เป็นเจ้านายคนที่มีตำแหน่งสูงเอง ก็ต้องอาศัยพระวจนะพระเจ้านะครับผู้รับใช้พระเจ้าเองก็ต้องอาศัยการภาวนาคำว่าภาวนาทำไมครับคิดใคร่ครวญตรึกตรองกฎเกณฑ์ของพระเจ้ามาเป็นชีวิตของเรา ครับ นั้นบรรดาโอวาทของพระเจ้าบรรดาพระวจนะพระเจ้าเป็นความเปรมปรีเป็นความยินดีแก่ผู้ที่ใส่ใจในพระวจนะพระเจ้าครับ ต่อมาครับตัวดาเลตครับ ก็คือตั้งแต่ข้อ 25 จนถึงข้อ 32 ฮะ เมื่อเขามีกำลังใจ ในพระวจนะพระเจ้า นะครับเขาก็มีความมานะมากขึ้นเขาจึงขอความเข้าใจจากพระเจ้าเพื่อจะมีความเข้มแข็งและมีความมั่นคงภายใน นะครับเมื่อมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงภายในเขาจะสามารถแยกแยะได้ครับสิ่งดีสิ่งชั่วรู้ใดเป็นสิ่งสะอาดรู้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งมลทินรู้ว่าสิ่งใดควรที่จะสามารถประพฤติและปฏิบัติตามได้ไปสู่ความดีงามในชีวิตครับ ต่อมาครับตัวเฮครับ ตั้งแต่ข้อ 33 นะครับจนถึงข้อ 40 นะ ก็คือจะพูดถึงเรื่องของแก่นสาร นะครับของคนที่ยึดถือพระวจนะพระเจ้าโดยหลักการเองเขาจะไม่หักเหชีวิตของเขาไปทางอื่นเพื่อเสาะแสวงหาชื่อเสียงครับ หรือแสวงหาความมั่งคั่งแต่เขาจะยำเกรงในพระเจ้า นะครับเมื่อเข้าใจพระวจนะพระเจ้าพี่น้องครับคนที่รู้จักพระวจนะพระเจ้ามากๆ เขาจะมีความเกรงกลัวพระเจ้ามาก เมื่อเกรงกลัวพระเจ้ามากจะสังเกตชีวิตคนที่เติบโตในพระเจ้า นะครับรักในพระคำของพระเจ้าเขาจะไม่ค่อยทำบาปกับพระเจ้าครับ ดังนั้น เขาจะไม่อยากทำอะไรนะครับที่ทำให้พระเจ้าทรงเสียพระทัย และ ปรารถนาที่จะให้ชีวิตของตัวเอง ดีขึ้นครับเพื่อคนจะได้สรรเสริญพระเจ้า ทำยังไงให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น ในตอนนี้พระวจนะพระเจ้าบอกเราครับว่า ศึกษาพระโอวาทของพระองค์ศึกษาพระวจนะของพระองค์ครับ เมื่อศึกษาดูพระวจนะของพระเจ้าพระโอวาทแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่า พระเจ้าเองพระองค์ทรงช่วยให้รอดทั้งที่กำลังมีคนต่อต้านเขามากมายกำลังมีคนที่กำลังยั่วเย้าเขามากมายนะครับ พยัญชนะตัวต่อไปครับตัววาวครับ ตั้งแต่ข้อ41ถึงข้อ48นั้น นะครับ ก็พูดถึงความรักมั่นคงของพระเจ้า นะครับ ความรักมั่นคงของพระเจ้าเป็นความรอดซึ่งมาโดยอะไรครับมาโดยพระสัญญาของพระเจ้าคือพระวจนะพระเจ้านั่นแหละครับ นะครับแล้ว คนที่เยาะเย้ย คนที่ถากถาง เขาไม่สนใจครับ เขาจะสนใจแต่พระเจ้าเพราะเขาเชื่อมั่นอะไรครับเชื่อมั่นพระสัญญาพระเจ้าเราก็เหมือนกันพี่น้องไม่ว่าสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นใครจะเยาะเย้ยเราว่าโอ้ยเราเนี่ยโง่งมงายที่มาเชื่อถือพระเจ้าผู้มองไม่เห็นนะ ท่านที่รัก เรามีความเชื่อและเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นจริง ความรักมั่นคงของพระเจ้าเกิดขึ้นเป็นจริงที่เรา นะครับความรอดมาถึงเราพระสัญญาพระเจ้ามาถึงเราดังนั้นใครจะเยาะเย้ยถากถางเราไม่เป็นไรเราทุกคนมีหน้าที่คือวางใจพระเจ้าครับ นั้น อย่าให้ พระวจนะพระเจ้าออกจากชีวิตของเราครับ ให้ใส่ใจทุกๆวัน นะครับและไม่เพียงแต่ใส่ใจเท่านั้นประพฤติตาม ขนาดไหนครับตลอดไปครับประพฤติตามพระเจ้าตลอดไป ท่านที่รักครับพระเจ้าทรงประทานเสรีภาพให้กับเราใช่ไหมครับแต่เราอย่าใช้เสรีภาพนั้นเป็นข้ออ้างในการทำบาปกับพระเจ้า พระวจนะพระเจ้าจะเป็นเส้นทางให้เราเดินครับเป็นมรรคาของพระองค์ให้เราเดิน ดังนั้น นะครับในข้อ48บอกว่า ผู้เชื่อควรที่จะยึดพระบัญญัติของพระเจ้า ควรที่จะรักพระบัญญัติของพระเจ้าและภาวนากฎเกณฑ์ของพระเจ้าไว้ในจิตใจตลอดเวลาครับ ต่อมาครับตัวซายินฮะ ตัวซายินนี่พูดถึงอารมณ์เศร้าหมองเมื่อมีอารมณ์เศร้าหมองทีไรมีความทุกข์ยากทีไรนะ พระเจ้าเป็นความหวังพระวจนะพระเจ้าจะเป็นถ้อยคำเป็นคำพูดแห่งการเล้าโลมจิตใจปลอบประโลมจิตใจและให้ยึดถือพระสัญญาของพระเจ้าครับในเวลาเดียวกันครับ พระวจนะพระเจ้าทำให้คนบางคนนะครับเกิดความไม่พอใจ และคนประเภทนี้ พระคัมภีร์เรียกว่าคนอธรรมครับ คนอธรรมจะมีการดูหมิ่นดูแคลนพระวจนะพระเจ้า และมีความก้าวร้าวต่อพระเจ้ามาก นะครับถึงอย่างไรก็ตามนะครับเราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อวางใจในพระวจนะพระเจ้าเราจะไม่กุ้มใจเกินไปฮะเราจะไม่สนใจว่าใครจะมาต่อว่าเรานะแต่เราค้นดูในพระวจนะพระเจ้าเราจะได้รับกำลังใจ เราจะรับกำลังใจเสมอครับและสิ่งนั้นจะทำให้เรายิ่งรักพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นไปด้วยนะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ พี่น้องตัวต่อไปครับตัวเฮอครับ ตัวเฮอนี่ครับพูดถึง สิ่งที่ตามมา สิ่งที่ตามมาจากการใกล้ชิดพระวจนะพระเจ้า จากการใส่ใจพระวจนะพระเจ้าจากการรักในพระธรรมของพระเจ้าผลที่ตามมาก็คือ เขาจะมีความกระตือรือร้นในการอธิษฐานครับท่านที่รักครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราอธิษฐานน้อยลงเราไม่อยากอธิษฐานโอดูชีวิตเรากับพระวจนะพระเจ้าครับท่านใส่ใจในพระวจนะพระเจ้ามากแค่ไหนถ้าท่านไม่ใส่ใจในพระวจนะพระเจ้าไม่รักพระวจนะพระเจ้า ท่านก็ไม่รักการอธิษฐานครับ ขอบคุณพระเจ้าครับดังนั้นผลที่ตามมาสำหรับคนที่ใส่ใจในพระวจนะคือมีความขยันหมั่นเพียรมากขึ้นในการ ศึกษาพระวจนะพระเจ้าและไม่เพียงศึกษาเท่านั้นทำตามพระวจนะพระเจ้ายอมจำนนต่อพระวจนะพระเจ้า และผลที่ตามมาอีกอันก็คือมีความกระตือรือร้นมีความร้อนรนในการอธิษฐานครับ ท่านที่รักครับ เป็นธรรมดาว่าในฐานะที่เรานะครับยังมีตัวตนเดิมมีนิสัยเดิมมีสันดานเดิมอยู่เนี่ย นะครับมันจะลุกขึ้นครับลุกขึ้นต่อต้าน ความที่เรารักพระวจนะความที่เรารักการอธิษฐานฮะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม คนที่รักพระวจนะพระเจ้าจะไม่ท้อใจครับ นะ และ มีกำลังใจเมื่อเขาพบกับ บรรดาพี่น้องที่มีความรักพระวจนะด้วยเหมือนกันครับ ความรักพระวจนะมีความชอบพระวจนะเหมือนกันเขาทั้งหลายจะมีกำลังใจครับขอบคุณพระเจ้าครับ ต่อมาครับตัวเธอครับขออภัยครับตัวเท็จ <laughs> ขออภัยตัวเท็จนะตั้งแต่ข้อ65ไปครับ 65 นี้พูดถึงอะไรครับ คนทั่วไปคนที่ไม่รู้จักพระวจนะพระเจ้า เขาจะ เกลือกกลั้วนะเขาต้องใช้คำว่าเกลือกกลั้วกับ ความชั่วนะครับความโสมมอบายมุขต่างๆ แต่ว่าคนที่ดำเนินชีวิตตามพระวจนะพระเจ้าเขาจะ ใส่ใจครับ เพราะพระวจนะพระเจ้านั้นเป็นเครื่องชี้ทางเราไปสู่ความบริสุทธิ์ครับ ถ้าคนใดคนหนึ่งนะครับที่หลงทางที่ออกนอกลู่นอกทางจากพระเจ้าแล้ว พระเจ้าจะตีสอนเขาและทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบาก แต่การที่จะนำเขากลับมาสู่เส้นทางอันชอบธรรมของพระเจ้านั้น จะต้องให้เขาทำไม ใส่ใจในพระวจนะพระเจ้า ใช้พระวจนะพระเจ้านะครับทำให้เขามีกำลังใจที่จะต่อสู้ความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นได้ แม้ว่าใครจะ เมื่อเขากลับมาใช่ไหมครับคนที่อยู่ในสังคมเดิมเป็นไงฮะซุบซิบนินทา พระวจนะพระเจ้าจะเป็นกำลังใจให้กับเขา นะครับดังนั้น สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คนที่รักพระวจนะพระเจ้า เขาจะเห็นพระธรรมจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าดีกว่าทองคำและเงินเป็นพันๆแท่ง นั่นหมายความว่า จะให้เกียรติพระวจนะพระเจ้า วัน ที่เราจะศึกษาพระวจนะพระเจ้าส่วนใหญ่แล้วจะใช้วัน บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ใช่วันอาทิตย์ หรือวันกลางสัปดาห์หรือวันต้นสัปดาห์ที่เรากำหนดไว้เราจะใส่ใจในพระวจนะพระเจ้ามากกว่าการไปทำมาหากินกว่าทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับไม่มีอะไรจะดึงใจของคนที่รักพระเจ้ารักพระวจนะพระเจ้าได้ครับ ถึงแม้จะเป็นเงินทองมากมายหรือชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆจะดึงใจเขาแต่เขาไม่ไปเลยครับพี่น้องที่รักครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลย กับการที่เรารักพระวจนะพระเจ้าครับเอาละครับนี่คือบทสรุปครับของพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมสดุดี119นะครับข้อ1ถึงข้อ72นะครับตั้งแต่ตัวอาเลฟถึงตัวเทสครับและวันพรุ่งนี้เรามาดูตัวโยธนะครับจน จบนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับและวันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ครับ